สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็ พามายิงปลาเหมือนเดิมครับผม วันนี้เปลี่ยนหมายครับผม ไม่รู้จะมีตัว จะขึ้นมาให้ได้ยิงเปล่าครับผม ไปดูกันครับผมหมายใหม่ครับ เห็นมีปลาขึ้นอยู่ครับผม โอ้โห ปลาอะไรวะ ปลาใหญ่ครับผมไม่รู้ปลาอะไรครับ พูดเลยครับ โอ้โหดูครับผม ปลาขึ้นตัวเบ้อเร่อแล้วครับผมไม่รู้ปลาอะไรขึ้นนะ ปลาบึกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เบ็ดอะไรครับผม โอ้ เบ็ดตกปลาดูครับก็มาตีปลาแล้วฟาดติดต้นไม้ครับผม นี่ครับ โห ตกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับเนี่ย สลิมกินนะครับผม อยู่บนต้นไม้ครับ นี่ โหอยู่บนต้นไม้สูงเลยครับผม คงไม่เอามาเอาไม่ได้ครับ โอ้โห ดูมัน ฟองฟอดเลย โผล่ปุ๊บก็เล็งปืนไปปุ๊บหัวทิ่มปั๊บอ่ะมันไม่ทัน <laughs> เราไม่รู้มันจะขึ้นตรงไหนอ่ะเราก็เล็งไว้ไม่ได้ พอขึ้นปุ๊บพอจะขยับปืนไปหามันก็หัวทิ่มแล้วยิงไม่ทันแล้ว ไปอยู่ใกล้มันไม่ขึ้นนะ ปลาแรดปลาแรด ตัวเบลเลอร์เลย เขาเคยดักได้ไหมตะคัดอ่ะ เคยได้ไหม เหรอที่อื่นก็ไม่เคย นึกว่าเคยไปดักที่อื่นมา ดักติดยากกับปลาบึก ไม่โดนโดนโดน น่าจะโดนนะ ปลาชะโด โดนโดน โดน เนี่ยวิ่งมานี่แล้ว วิ่งมานี่เลย เนี่ยวิ่งมาใต้ต้นเนี่ย เนี่ยตัวเบลอเลย โดนครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับไม่รู้จะอยู่เปล่าครับนี่ครับดึงมานี่ครับ ทิ้งไว้เห็นนะน้ำฟู่เลย โอ้ยิงไกลด้วยไม่รู้โดนตรงไหนครับผมท่านผู้ชม นี่ครับเชือกมานี่แล้วครับ มาอยู่ใต้นี่นะครับ ขอให้อยู่ที่แล้วครับผม ไม่ได้คลิปแล้วครับวันนี้ เพิ่งยิงนะเนี่ย ไกลมากเลย20 เมตรวะนะ นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ข้างล่างครับ ขออย่างเดียวอย่าหลุดเลยครับผม นี่ครับยังอยู่ข้างล่างยังดึงอยู่ครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวครับยังลงไปข้างล่างครับ อยู่ข้างบนเดี๋ยวลำบากครับผมเผื่อได้ซ้ำครับผม เอาหยิบปืนครับโอ้ยดึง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 ปล่อยก่อน โอ้โหโอ้ท่านผู้ชม ดึงใหญ่แล้วครับผม โอ้ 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 โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดหลอดปล่อยให้ดึงก่อนเดี๋ยวมันหลุด โอ้ โอ้เดี๋ยว มันติดกล้องผมด้วยนะ เดี๋ยวเอากล้องถ่ายไปทำตามเชือกนั่นนะ เดี๋ยวนะ
ไปนะ
เดี๋ยวจะพึ่งแป๊บโอเค กล้องผมอยู่ข้างบน
เราดิ้นเนาะดิ้นเนาะ
นะหลุดมาทางนี้แล้วเหรอ
อ่า
กลับคืนแล้ว
ไม่รู้ดิ
กลับมาคืนแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ลงก่อนครับ เรียกหมดนะครับ นี่ครับผม ไม่รู้ไปไหนครับผมเนี่ยยังอยู่ครับ นี่ครับเชือกครับผม ลงมาจากต้นไม้แล้วครับไม่รู้อยู่ไหนครับ ตัวก็เหมือนประมาณสัก ดูในน้ำเหมือนตัว 3-4 โลอะ
อะไร
จับอันนี้ครับผมจับอันนี้อย่าจับเชือกจับตรงเนี้ย
อ๋อจับเชือก
จับแน่นๆนะ
จับเชือกอะไร
จับเชือกเดี๋ยวมันวิ่งแล้วมันจะปาดมือถ้ามันวิ่งแรงอะจับอันนี้แน่นๆนะ
อ๋อ
จับให้ผมแป๊บนะ ยื้อมันนิดนึง ปล่อยมันนิดๆใส่ลูกดอกใหม่ครับเผื่อ เจอจะได้ซ้ำมันไม่ได้ตัวครับผม
ไหนนี่ น่ะคนไม้น่ะ
เห็นไหม
คนไม้
นู่นครับผม
ไหวไหวนะ
ใส่ดอกไม้
เดี๋ยวจะให้นั่นเดี๋ยวเชือกจะหมดไม่ต่อยเปล่าเนี่ย
ไม่ต่อ
ไวแล้ว
เดี๋ยวผมจะดูก่อน มันยังตึงๆอยู่ใช่ไหม
ตึงอยู่ ไม่โดน ไม่ล็อกไว้เลย
ถ้ามันล็อกแล้วมันจะหลุด
อ๋อ
ให้มันเล่นจนเหนื่อยอ่ะถ้ามันดึงแรงก็ปล่อยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมจะซ้ำไง จับอันนี้ให้ดีนะอย่าหลุด นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมีเชือกเดี๋ยวผมไปดูตามเชือกก่อนครับ นี่ครับเชือกมันอยู่ตรงนี้แต่ปลามันดึงไปไกลครับผม
ไปนู้นแหละ
ครับนี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับเชือกอยู่นี่ครับแต่ว่ามันดึงไปหลายเมตรแล้วครับ20 เมตรกว่าเกือบ 30-40 เมตรแล้วครับเนี่ย
หย่อนละหย่อนละ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงเชือกดูว่ามันอยู่ตรงไหนจะได้ยิงซ้ำครับผม เดี๋ยวตกน้ำอีกครับท่านผู้ชม
ลึกนะลึกนะ
เหรอ น้ำลึกด้วยครับผมน้ำมัน 6-7 เมตรครับ จะเกี่ยว ดึงตรงนี้ครับ โทรศัพท์ตกน้ำไม่คุ้มเลยนะเนี่ย <laughs> เนี่ยผม จะเกี่ยวเชือกดูครับ เฮ้ย นี่ครับผม เกี่ยวดูว่ามันอยู่ตรงไหนครับจะได้ยิงซ้ำ ถ้ายิงซ้ำได้ก็ดีครับผม ผมจะยิงซ้ำ ยังไม่มันเจออยู่
โดประมาณ3-4 โลได้มั้งใช่ไหม
น่าจะประมาณ3 โลกว่านะ มันอยู่ในน้ำยังไม่รู้แต่น่าจะได้อยู่ ผมดูกะเอาสายตาน่าจะ3 โลขึ้นอ่ะแต่ว่าเรายังไม่รู้แต่เห็นแวบๆไง มันขึ้นอยู่นู่น นี่ครับท่านผู้ชมครับมันติดอยู่นี่ครับเดี๋ยวต้องทิ้งสักพักครับเดี๋ยวมันหลุดครับผมติดกิ่งไม้อยู่ข้างล่างครับผม ดึงไม่ได้ครับดึงเดี๋ยวหลุดครับ ต้องให้มันหมดแรงก่อน
มันไม่ได้ไปนู้นเหรอ
ไม่แน่ใจนะ มันน่าจะไปทางนู้นนะมันดึงมันวิ่งมานี่ใช่ไหมแล้วก็ดึงวิ่งไปกลับนู้นนะ
อ๋อ
แต่เนี่ยมันไปเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันตัวมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ไอ้ตรงนี้ปลาอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมมันเกี่ยวกิ่งไม้ตรงนี้ครับแต่ปลามันวิ่งโน่นแล้วก็มันวิ่งกลับไปโน่นน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
นี่หมุนได้เหรอหมุนก็ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
หมุนก็ได้ไหม
ม้วนได้แค่นั้นครับ
แค่นี้
ครับผมเพราะว่าอันนี้มันตึงมันติดตรงนี้ มันติดตรงไอ้กิ่งเนี่ย ให้น้องเขาลงไปช่วยเอาครับพอดีน้องเขามาใส่ตะคัดครับเขามีกระบะ ลอยน้ำได้ก็เลยให้น้องเขา ช่วยลงไปเอาพอดีเลย แต่ปลาไม่รู้อยู่ไหนครับมันดึงอยู่ครับ ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเรายิงโดนตรงไหนนี่แหละครับ <laughs> ถ้ารู้ว่ายิงโดนหัวโดนอะไรนี่มันมั่นใจใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่ายิงโดนตรงไหนเราก็กลัวว่ามันจะหลุดอ่ะ โอ้โหตัวมันโอ้โหใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวมัน5 โลกว่าครับผม
ห่างนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะซ้ำหัว
อยู่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงกลัวมันจะรูดแป๊บ ซ้ำหัวนิดนึงครับ โอเคครับ อย่างเงี้ยได้แล้ว ขอบคุณมากเด้อ โอ้โหได้แล้วครับน้องเขาไปช่วยครับผม ไม่งั้นก็แย่ผมก็ต้องลงน้ำแต่โชคดีมันโดนตรงเกือบลำคอครับผม โอเคครับ โอ้โชคดีโชคดี
โหลากเข้าหมายเลยนะ
มันวิ่งจากโน่นมาปื๊ดมานี่ นี่ครับผมท่านผู้ชม ซ้ำแล้วไม่เป็นไรครับผมก็โดนก็ใช้ได้ครับโดนตรงคอครับผม โดนเกือบโดนคอ โชคดีครับพอดี น้องเอามาใส่ตะคัดครับ
ขึ้นได้ไหม
เอาจับดอกนู้นนะดอกนู้นดอกหัว
ขึ้นได้ไหม
ใช่ใช่ โอ้ขอบคุณมาก โอ้ย5 โลไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึง พี่ปล่อยเชือกให้ผมหน่อย ปล่อยเลย โอ้โห ใช้ได้เลยเนาะ โอเคครับผม โอ้ขอบคุณมากเลย
ไปเชือกนะ
ปล่อยเชือกเลยครับผม โอ้นี่ครับผมท่านผู้ชม สมรอคอยครับผม แต่เช้าเลยครับตัวนี้ขึ้น หายแล้วนุ่ม โอเคโอ้ โห ปอ โอ้ย
หลุดนะเข้าไปหน่อยเดียวไม่ทะลุ
ดีนะมันโดนนี่ถ้าโดนแบบขอบนี่นะเซต นี่มันจะหลุดมันจะรูดส่วนมากไอ้ตัวเนี้ยมันรูด เงี้ยงมันรูดอะ
ไม่ได้
นี่ครับผม ได้ตัวแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้นะพี่เขาก็มาช่วยจับเอ็นไว้ครับผม นี่ พี่เขามาใส่ตะคัดครับ น้ำตรงนี้มีปลาบึกด้วยครับผมก็เลยมาใส่ตะคัดดู โอเคครับผมเฝ้าแต่เช้าได้แล้วครับผม
ไอ้เหี้ยนะครับเลย
นี่ครับผม
ไอ้เหี้ยนะครับดักดึงนี่นะ
ได้แล้วครับ นี่ครับผม นี่ ดอกแรกที่โดนครับผมงอเลยครับผม นี่ครับจะหลุดแล้วครับเนี่ยถ้าดึงนี่หลุดเลย นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับลูกดอกเนี่ย เวลามันโดนครับพอเราดึงมากๆมันจะรูดกินเนื้อมาเลยครับแล้วปลาก็จะหลุดเลยครับเนี่ยถ้าไม่ซ้ำนี่ดึงนี่มานี่ ดึงมาหลุดเลยครับผมเพราะว่า ไอตัวลูกดอกเนี่ยมันจะกินเนื้อปลามันจะรูดรูดรูดมาแต่โชคดีตรงนี้มันมีกระดูกขั้นนิดนึงมันก็เลยไม่เท่าไหร่ถ้าโดนข้างนี้นะปึ๊ดเดียวหลุดเลย อันนี้ก็โอเคครับดูครับ ลูกดอกงอเหมือนเดิมครับผม ตอนยิง8 โลก็งอเงี้ย เกือบไม่ได้ยิงไง นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่ยิงไก่มา20 เมตรได้ครับบนต้นไม้ยิงไปนู่นใต้นู่นนะครับ ลงน้ำอีก ตอนแรกคิดว่าไม่โดนด้วยซ้ำครับ แต่โชคดีครับผม นี่ครับ
กลับบ้าน
นี่ครับผม 6 โล 8ครับผมเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณ6 โล 8ครับผม6 โล 8ขีดเกือบ7ขีดเอ้ยเกือบ7ขีดเกือบ7 กิโลครับผมดูครับ ตัวดำปีเลยครับผม เป็นชะโดฐานที่เคยได้ไปโดนหน้านั้นนะนานแล้วครับ เคยได้มาตัวหนึ่งครับ ตัวดำแบบนี้ครับผม ดำทั้งตัวเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับผม ตัวเล็กกว่าไอ้ตัวที่ได้วันก่อนนู่นครับ6 โล 8นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผมได้ตัวเดียวครับผม เป็นหมายใหม่ครับผมพอดีไปก็ ซุ่มใกล้มันก็ระแวงมันรู้น่าจะมีคนยิงบ่อยครับผมก็เลยปีนบนต้นไม้ยิงเอา โผล่มาก็ซัด ได้ยิงครั้งเดียวครับผมแล้วก็ได้ตัวด้วยครับแล้วก็ไม่ได้มีขึ้นให้ยิงอีกเลยครับผมโอเคครับ